You gonna be okay?
กูเสียงกูท้อใจมากแล้วนะ ไม่ติดหาอะไรมาติดไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยแหละสั้น ตีนเอ้
I'll cover you!
ย
Don't stop!
โอ้ยหาอะไรไม่ตายอ่ะ แล้วหลังๆกระสุนสไนกูก็ไม่พอด้วยเนี่ย
Be careful!
อืม
Give me a break already. Hang on! I've got you! Drop the girl. Ashley!
สัตว์เอ้ย เสือกเดินเร็วนี่นะไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย มึงเดินเร็วอะไรขนาดนี้วะไอ้สัตว์ ฮะ ไอ้ห่า กระสุนก็ไม่เหลืออะไรเหี้ย ไม่เหลือสักอย่างแล้ว แอดที่เร็วไม่เหลือแล้วเว้ยกระสุนน่ะ ให้เร็วกว่านี้เลยเร็ว Ashley เร็ว เร็วกว่านี้ ไม่เหลือแล้ว Ashley เร็ว Ashley เร็ว Ashley ไม่เหลือกระสุนแล้วเว้ยกูพูดจริง Ashley เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ Ashley ลงมาเดี๋ยววันเดี๋ยวนี้เลย เร็วลงมา ไม่เหลือแล้ว กูไม่เหลืออะไรเลย โอ้เฮียเอ้ยแม่ง Ashley มาเร็ว โอ้ยเฮียเอ้ย แม่งกว่าจะผ่าน ส้นตีน Ashley มา Ashley มึงจะไปยืนตรงนั้นทำไมเล่าเร็วเร็ว เร็วเร็ว กูบอกว่าตามติด Ashley
Hurry up!
ทำไมต้องให้ดูวะ ไม่เหลืออะไรเลยหาเอ้ย